สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้มอบคุรุสภาหารือกับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวภายหลังผลการประเมินสมรรถนะทางวิชาชีพครูมีจำนวนผู้ผ่านเกณฑ์น้อยหวั่นกระทบโครงสร้างของระบบการศึกษา ศาสตราจารย์ดรนฤมลพินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการคุรุสภา โดยที่ประชุมได้รายงานการรับรองผลการประเมินสมรรถนะทางวิชาชีพครูด้านการปฏิบัติงานและการปฏิบัติตนตามมาตรฐานวิชาชีพครู ของผู้ผ่านเกณฑ์การประเมินครั้งที่ สิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สองพันหกร้อยสามสิบ คนซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ระหว่างศึกษาในหลักสูตรปริญญาและประกาศนียบัตรทางการศึกษาจำนวน สองพันหกร้อยสี่ คน ประกอบไปด้วย หนึ่ง หลักสูตรปริญญาตรีทางการศึกษาจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า คน สอง หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครูจำนวน เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด คน และ สาม หลักสูตรปริญญาโททางการศึกษาวิชาชีพครูจำนวน สี่สิบสี่ คน ผู้ที่สำเร็จการศึกษาหลักสูตรปริญญาอื่นที่ผ่านการรับรองความรู้จำนวน ยี่สิบหก คน และมอบสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป ทางด้านศาสตราจารย์ดรนฤมลพินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่า ภายหลังได้รับรายงานในที่ประชุมเกี่ยวกับการสอบซึ่งมีจำนวนผู้ผ่านเกณฑ์จำนวนน้อยจึงฝากให้สำนักงานเลขาธิการคุรุสภาไปหารือกับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบหลักสูตรผลิตนักศึกษาครู รวมถึงข้อสอบที่ใช้ประเมินสมรรถนะวิชาชีพครูด้วยว่าจะต้องปรับปรุงแผนแล้วนำกลับมาเสนอในที่ประชุมครั้งต่อไปว่าจะมีการปรับปรุงอย่างไร เพราะต้องแก้ที่ต้นทางคือหลักสูตรซึ่งเราเองก็อยากจะผลิตครูที่มีคุณภาพและเพียงพอต่อความต้องการของโรงเรียนสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐและสังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษาเอกชนหรือสช เพราะหากยังมีผู้ผ่านประเมินดังกล่าวได้น้อยแบบนี้อนาคตจะทำให้เกิดปัญหาเชิงโครงสร้างของระบบการศึกษา
ที่ฝากเรื่องใหญ่เรื่องของผลการสอบ วิชาชีพครู ที่มีผู้ผ่านน้อยนะคะก็มอบให้ทางคุรุสภากับทางอว ในฐานะผู้รับผิดชอบหลักสูตร รวมไปถึงข้อสอบด้วย ว่าต้องไปปรับปรุงแผน ให้นำมาเสนอในการประชุมครั้งหน้า ว่าจะปรับปรุงอย่างไร เพราะมันต้องไปแก้ที่ต้นทางนั่นไงตัวหลักสูตร เราก็อยากจะ ผลิตครูให้มีคุณภาพ แล้วก็เพียงพอกับความต้องการของทั้งทางสพท.แล้วก็ทางโรงเรียนเอกชน ถ้ายังมีผู้ผ่านแค่นี้เนี่ย ก็จะเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างของระบบการศึกษาไทยก็ต้องปรับกันที่ ต้นเหตุนะคะก็ทางอวก็รับไปเดี๋ยวทางคุรุสภาจะไปประสานงาน ค่ะ
ข้อสอบจะยากหรือเปล่าคะเด็กเขาถึง
นั่นแหละสิเนี่ยถึงก็บอกว่ามันมันอยู่ที่ไหน
ค่ะ
ทำข้อสอบยาก ไม่ไม่ยากค่ะเป็น
มันอยู่ที่หลักสูตรหรือมันอยู่ที่ข้อสอบหรือมันอยู่ที่ตรงไหนกันแน่
เป็นระดับปานกลาง
นะคะก็ให้เขาไปกำหนดแผนมาว่าจะแก้ไข เรื่องนี้อย่างไรถ้าเป็นที่ตัวหลักสูตรก็ต้องไป
ที่อว
ให้อวรับผิดชอบนะคะ
นอกจากนี้ที่ประชุมยังเห็นชอบรายชื่อบุคคลเพื่อแต่งตั้งเป็นคณะอนุกรรมการพิจารณาขอพระราชทานน้อมเกล้าถวายพระราชสมัญญาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสฉลองพระชนมายุหกรอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยมีศาสตราจารย์กิตติคุณสมหวังพิธิยานุวัฒน์เป็นประธานและมอบสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป